ทีนี้เดี๋ยวเราลงมาล้างดูนะครับ นี่ เอาน้ำฉีดใส่เฉยๆก็ออกแล้วยังไม่ได้เอามือถูเลย เอามือถูดูนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Kalaland ครับ หม้อที่มันขาวๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราบังเอิญจำเป็นจะต้องใช้ แล้วมันจะต้องใช้ฟืนแล้วฟืนมันจะดำนะครับหรือว่าแก๊สเราไม่ดีเราไปเอาไปต้มไปทำอะไรแล้วหม้อมันดำนะครับ มาดูวิธีนี้นะครับดำแล้วมันจะล้างออกง่ายนะครับเดี๋ยวมาดูทำยังไง ดูครับ ผมไปเจอสูตรนี้มานะครับแล้วก็ยังไม่เคยลองเลยอันนี้ก็ผมก็ทดลองเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ลงไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆทำคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ คือเอาผงซักฟอกนะครับใส่เข้าไป จำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็เอาขี้เถ้ามาใส่เท่าๆกันนะครับขี้เถ้าที่เราก่อไฟเสร็จแล้วนะครับไอ้พวกในเตาเนี่ย ถ้ามันน้อยเราก็ไปเอา ที่ก้นเตาด้วยก็ได้นะครับถ้ามันน้อยเกินไปใส่เท่าๆกันนะครับ แล้วก็เหยาะน้ำนะครับค่อยๆเหยาะ คนๆให้มันเกิดให้มันแข็งๆนะครับอย่าไปให้มันเหลวนะครับคนๆให้มันเข้ากันอย่าลืมใส่น้ำนะครับถ้าไม่ใส่น้ำมันจะไม่มีตัวละลายให้มันละลายเข้ากันนะครับน้ำเนี่ยสำคัญนะครับใส่แล้วอย่าไปใส่เยอะนะครับใส่ทีละนิดทีละนิด มันจะได้แข็งนะครับอย่าไปใส่จนมันเหลวเป็นน้ำนะครับเดี๋ยวมันจะใช้การไม่ได้นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันดีๆนะครับบางคนอาจจะข้องใจว่าคนนานแค่ไหนมันไม่ต้องนานก็ได้นะครับเอาที่เราเข้าใจว่ามันเข้ากันแล้วนั่นนะครับมันไม่ อย่าไปทำอะไรให้มันยากนะทำให้มันง่ายๆ
ผมได้อย่างนี้แล้ว นะครับแล้วเราก็มาทา
นะ ครับ ได้ออกมาแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
หม้อ
อันนี้เราก็เอามาชโลมเลย ชโลมให้ทั่ว หม้อหรือกระทะหรืออะไรก็ได้ที่ว่าเราจะคิดว่ามันจะดำนะครับเนี่ยชโลมให้ทั่วนะครับ ถ้าเราชโลมไม่ทั่วบริเวณนั้นก็จะล้างออกยากหน่อยเท่านั้นเองนะครับมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเราชโลมทั่วๆนะเวลาล้างมันจะได้ล้างง่ายๆนะครับมันจะได้ไม่ต้องไปนั่งขัดเสียเวลานะครับแล้วเหนื่อยด้วยนะครับใช้มือทาเลย ใช้มือก็ได้จะใช้อะไรก็ได้นะครับถ้ากลัวเปื้อนก็ใช้อย่างอื่นก็ได้ ทาให้ทั่วนะครับ บางคนถามว่าจะต้องใช้หม้อลูกใหญ่ขนาดนี้ ลูกเล็กได้ไหมลูกเล็กก็ได้นะครับ แต่ลูกเล็กๆของผมเนี่ยมันดำอยู่แล้วนะครับมันดำมาตั้งนานแล้ว ผมไม่รู้วิธี เหมือนมีลูกเนี่ยขาวอยู่ลูกเดียวก็เลยเอาลูกเนี่ยมานะครับเพื่อพิสูจน์ให้ดูว่า เวลาเราทำมันดำแล้วมันจะ ล้างออกง่ายไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ด้านในนี่ไม่ต้องไปทานะครับเอาไว้ต้มยำทำแกง เพื่อจะให้มันดำมากดำดีดำนานดำทนนะครับเราก็ต้องใช้ฟืนนะครับ แล้วสถานการณ์ถ้าเราหาถ่านไม่ได้มันจะต้องใช้ฟืนนะหม้อเราจะดำแน่นอนอันนี้ผมตั้งใจให้ดำนะครับก็ต้องใช้ฟืน แล้วทีนี้วิธีอ่อยไฟนะครับวิธีอ่อยไฟหรือก่อไฟเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะใช้ยางในรถมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่ายางในรถยนต์เอามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แต่ ผมจะไม่ใช้นะครับผมจะใช้แก้วที่ใส่น้ำหวานน้ำอะไรเนี่ยนะครับใช้แก้วอันนั้นแทนเพราะว่ามัน เป็นกระดาษเคลือบด้วยเทียนนะครับมันจะไม่เหม็น ไม่เหม็นด้วยไม่อันตรายด้วยนะครับเวลาจะก่อไฟนะครับยางในก็มี แต่เราไม่ใช้นะครับมันเหม็นใช้อันนี้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะก่อไฟเตาถ่านเตาฟืนเตาย่างหมู เตาย่างเนื้อย่างอะไรก็ช่างนะครับใช้ไอ้ตัวเนี่ยเป็นตัวโล่เป็นตัว ภาษาอีสานเขาเรียกอ้อยไฟนะครับ เนี่ยเอาไอ้ตัวเนี้ยไปจุด มันเป็นแก้วกระดาษแล้วข้างนอกเขาจะเคลือบเทียนนะครับเคลือบเทียนไว้เพื่อไม่ให้กระดาษมันเปียกนะครับ แล้วไอ้ตัวเทียนนี่แหละที่มันจะทำให้ไฟลุกได้ยาวนานนะครับ ถ้าเราก่อถ่านเราก็ใช้สัก 2-3 แก้วก็ได้นะครับถ้าใช้แก้วเดียวมันจะช้าแต่ยังไงก็ติดนะครับเพราะผมเคยลองแล้วแล้วก็ทำคลิปลงไป ใน Facebook ลงไปนะครับมีคนดูตอบรับได้ดีมากนะครับ อันนี้ผมก็จำเป็นจะต้องมาจุดอย่างเงี้ยนะครับเพื่อจะได้ให้เห็นว่าหม้อเรามันดำจริงอะไรจริงนะครับเอาให้มันสมจริงสมจังนะครับ เนื่องจากเตาเนี่ยมันเป็นเตาหมูกระทะนะครับแล้วมันไม่มีขอบ นะครับผมก็เลยลืมคิดไปแล้วไอ้เตาที่ว่าเขาใช้ ก่อไฟแบบเนี้ยมันแตกด้วยนะครับผมก็เลยต้องจำเป็นต้องใช้เตาหมูกระทะ แล้วตรงก้นหม้อมันไม่มีขอบนะครับมันก็จะทำให้ไฟดับผมก็ หาวิธีต้องเอาฟืนลงเข้าไปแทนขามันนะครับไปหาขาเหล็กแล้วมันหาไม่มี นะครับเพื่อจะได้ไม่ให้ไฟดับนะครับถ้าเป็นเตาหมูกระทะมันจะมีรูระบายนะครับแต่นี่มันมีหม้อถ้าวางลงไปแล้วไฟดับแน่นะครับ อันนี้พอ ต้มน้ำไปสักพักหนึ่งนะครับหม้อมันก็จะเริ่มดำ แต่ถ้าเป็นความเป็นเรื่องจริงเราก็จะต้องต้มยำทำแกงนะครับต้มไก่ต้มปลาทำอาหารทำกับข้าวอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มันไฟมันก็จะลุกเลียออกมาอย่างเงี้ยนะครับตรงไหนไฟที่มันเลียมากหม้อมันก็จะดำมากนะครับ นี่น้ำนะครับใส่น้ำ ที่ใส่น้ำนี่คือไม่ป้องกันไม่ให้หม้อมันไหม้ดำปื้ดเลยนะครับ ถ้าเป็นปกติถ้าเราจะล้างออกเนี่ยมันจะล้างยากมาก ข้างในยังขาวอยู่ เดี๋ยวเราลองมาล้างดูนะครับ ดูนะครับ ยังไม่ได้อันนี้ยังไม่ได้เอามือถูเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ยังไม่ได้เอามือถูเลย ลองเอามือถูดู ฝั่งนู้นล้างไปแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูไอ้ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
นี่
เนี่ย เอาน้ำฉีด ใส่เฉยๆก็ออกแล้ว ยังไม่ได้เอามือถูเลย ลองมือถูดูนะครับ อันนี้ถูเบาๆนะครับเนี่ยยังไม่ได้กด เอามือถูเบาๆมันออกยากนะครับ ครั้งต่อไปเราก็ทาหนาๆนะครับ ถ้าทาหนาๆแล้วมันจะออกง่ายเลยน้ำฉีดแล้วหลุดร่วงออกเลยโดยที่ว่าเราไม่ต้องมานั่งถูอย่างนี้เลยนะครับ ถูก็ถูนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมทดลองก็ไม่รู้ว่าจะสมควรจะทาหนาทาบางอะไรขนาดไหนนะครับ แต่ผมคิดว่า สูตรนี้ก็ใช้ได้ผลดีนะครับ ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ ปล่อยให้มันดำแล้วมันจะล้างออกยากมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหม้ออีกลูกหนึ่งมาขัดให้ดูนะครับว่าไอ้หม้อลูกนั้นคือผมยังไม่รู้สูตรนะครับ มันก็เลยออกยากนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างที่ หม้อที่มันดำแล้วเราไม่ได้ไปทาเนี่ยนะครับ เนี่ย อันนี้มือเปล่าถูนะครับ เดี๋ยวลง น้ำถูด้วย อันนี้ถูแรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวมันย้อนแสง ยิ่งตรงเนี้ยหมุดติดนะครับ เนี่ย ถูออกเหมือนกันแต่ว่ามัน ออกยาก เนี่ยเดี๋ยวลองเอาฝอยกระเจเลตถู นี่นะครับ ถึงออกมันก็จะมี เนี่ยไอ้คราบพวกคราบดำๆเนี่ยยังอยู่นะครับ มันจะออกไม่หมด มันก็จะไปเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็ จะสะสมจนเราขัดไม่ออกเลยนะครับเพื่อนๆครับ
ร้อยแล้วครับ
ใช้ได้เลยเห็นไหมครับ จากหม้อดำๆนะครับ เราก็ล้างง่ายนะครับแทนที่มันจะออกยาก มันก็ออกง่าย นะครับลองเพื่อนๆลองไป ทำดูนะครับ อันนี้ผมไปดูมาจากคลิปของ สวนผักหลังบ้านของช่องนี้หรือยังไงนี่แหละครับผมก็ ขออภัยนะครับที่จำช่องท่านไม่ได้ท่านเอามาลงเอาไว้ก็เอามาเผยแพร่ต่อนะครับเป็นวิทยาทาน แต่เพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Kalaland นะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ